เฮ้ยจะโดนแล้วอีกนิดนึงเออนั่นแหละ
จบเฮ้ย สวัสดี ครับ หมดแถวตั้ง ไปไปไป เดี๋ยวเราค่อยบอก
เสร็จแล้วครับ
คนแรกชื่ออะไรแนะนำตัวปฏิบัติ
ยูบิครับ
ออกไปจากกรมกู
ยูบิครับ ยูบิครับ
คนที่สองชื่ออะไรแนะนำตัวปฏิบัติ
เพื่อนอีกเยอะหลายคนเลย
เหนื่อยแล้วกู
กูตายดิเนี่ย
เหนื่อยแล้วกู
กูว่าเลยเวลากินข้าวอ่ะ
ดีมากชื่ออะไรมึงไม่บอกกู
ไม่พูดคำเลย
ไม่พูดกูเลย
มันเป็นรหัส
คนที่สามชื่ออะไร
หัวหน้าคุณครับเอาเท่าไหร่ครับ
ขายจนชินเขาครับโทษครับจ้า
พักก่อนพักก่อนพักก่อนโอเค
เลิกแถว ออกจากกองกูไป
โอเคเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้นะผมจะรู้เลยว่าเรามาเล่นเกมอะไรกันจะบอกไว้ให้ว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบดวงของกันและกันเพราะว่าโอฮาน่านี่เสี่ยงดวงมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว500-600คลิปนี่เสี่ยงดวงไปครึ่งคลิปนะครึ่งช่องครึ่งอย่างหน้าคือการเสี่ยงดวงนะครับผมแล้ววันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าแต่งตัวอย่างนี้พวกเราติดเกมนี้กันมากเลยครับผมมีเกมที่ชื่อว่า World of Tank PC บอกไว้เลยว่าเราเล่นกันอย่างบ้าคลั่งมากๆนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้โหลดได้เลยครับผมเราทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปแล้วที่ข้างล่างนะครับผมไปโหลดเล่นเกมได้เลยแล้วโหลดตอนนี้นะบอกไว้เลยว่ามี promo code แจกด้วย เพียงแค่พิมพ์เข้าไปว่า TANKTASTIC เขาก็จะมีไอเทมแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
เย้
อ้าวอย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นนะครับผมว่าเราจะมาเสี่ยงดวงกันกติกาแข่งขันวันนี้จะเป็นยังไงครับผมไปดูกติกากันเลย
เหล่านักรบโอฮาน่าทั้ง 7 คนต้องมาแข่งขันความดวงดี ทีมงานจะมีรถถังให้คนละ2คัน รถถังของเล่นนะครับ และมีระเบิดประทัดลูกบอลแยกออกเป็น2แบบแบบมีดินปืนและไม่มีดินปืนใส่เทรวมกันโอฮาน่าทั้ง7คนต้องผลัดกันเสี่ยงดวงเลือกประทัดแล้วจุดใส่รถถังตัวเองใครเลือกได้ประทัดที่มีดินปืนทำให้รถถังตัวเองระเบิดโดนทำโทษโดยการเปิดไพ่เสี่ยงดวงท่ากายบริหารเช่นลุกนั่ง20 ครั้งรถถังของใครหมดก่อนแพ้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 
โอเคนะครับผมทุกคนได้ฟังกติกาไปแล้วทุกคนอาจจะเข้าใจกติกาที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผมและที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือระเบิดมีทั้งมีดินปืนและไม่มีดินปืน ลองก่อนลองก่อน อ๋อมันสัมผัสได้เลย อ่ะเบียร์นี้ก่อนนิดนึงแล้วจะให้ดูก่อนว่าความแรงของระเบิดนั้นเป็นประมาณไหนอันนี้คือไม่มีดินปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังบัง
ต้มต้ม ต้ม
บัง
ต้ม
บัง
นี่คือมีดินปืน นี่คือมีดินปืน
ไอ้เดียวมันไม่ระเบิดสลักยังไม่หลุด
ไอ้ดิวแม่งสุดยอดรักเพื่อนมาก คุณพ่อเป็นกัปตันอเมริกาส่วนอันนี้มีดินปืนอ่ะเดี๋ยวจะมาลองนะผมว่าของจริงเป็นยังไง
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ชอบเวลา
ดิสโก้อะไร โยนเลยโยนเลยโยนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บตายตายตาย
แม่โอเคเราจะรีบถ่ายทำก่อนที่ตำรวจจะมานะครับผมเริ่มนะ
เริ่มเลย
เริ่มเกมกันครับ อ่ะโอเคนะผมระเบิดกับรถถังของเราอยู่นี่แล้วคนละสองอันคนละสองลำเดี๋ยวเราจะเอาระเบิดทั้งสองอันนี้เทผสมมารวมกันอันนี้มีดินปืนอันนี้มีดินปืนผสมมานะครับ
ผสมเลยเขย่าเลย
เลขที่ออก
เฮ้ย จบไอ้ยี่นั่งเหวอเลยนั่นอะไรวะนั่นอะไรวะนั่นอะไรวะเอานะ อันนี้ไม่รู้แล้วนะ
แล้วเหย่าเลยเหย่าเลย
โอ้ยไส้ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวมาที่มาก่อนที่มาก่อน
อันนี้ไม่รู้แล้วแหละไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแล้วแหละเราจะหยิบมาเราห้ามขยับนะไอ้แบบเขย่า
ห้ามเหย่าห้ามเหย่า
ได้ลูกไหนลูกนั้น
ลูกนี้เลยถือนี่เลยกำแบดีกว่าอันนี้ไม่เสี่ยงจริงไม่เสี่ยงจริง
กำแบชัดไปสองคนเปล่า
แพ้คนแรก
แพ้คนแรก
ยิง
จบ ไปมึงคนแรก
ไอ้อาร์มคนแรกไอ้นี่คนสุดท้ายไป อันนี้คือเลือกเลยเหรอมึงเลือกเลยเหรอ
เลือกแล้ว
เลือกเลย
เอานะครับ
อย่าเขย่าในมืออย่าเขย่าในมือนะ เอามาเลยนะ
เอามาเลย
เฮ้ย
ไปห้ามวัดน้ำหนัก
มาจุดกันอันแรก
บึ้มออกมาหน่อย
งบเพิง
กูบอกว่าให้มันอยู่ด้วยกันในที่ไม่ได้มาเป็นปืนกลอย่างนี้ มาโอเค
จิ้มเลยจิ้มเลย
ถ้าเกิดโดนนี่คือไปทำโทษท้ายคลิปนะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยก็ขยับไปหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ยจะถึงแล้ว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 เฮ้ยจะโดนแล้วอีกนิดนึงนั่นแหละ
จบ
เฮ้ย
รอด้วย
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
โอเคไม่มี
Everybody was kung fu fighting.
โอเคครั้งแรกกูรอ
รอดได้ไงวะ
ด ต่อไปครับผมตาสุรดิวคิวโกของเรานี่เองนะครับมึงทำอย่างเงี้ยไหม
มึงกลัวอะไร มันยังไม่ระเบิด
มันยังไม่ได้ระเบิดมันยังไม่ได้จุด
หันหน้าอย่างนี้อย่าหันหลังให้กล้อง
อย่าโกงงาน
เอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้เอาไป
ไม่รู้ โอเคดิวกำลังจี้นะครับ
เอาเลย
เสี่ยงดวงครับมาดูว่าเราถังจะเป็นยังไงครับ
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเอ้ยลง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 เออ
มึงเอานอนแบบ
เอาไม้วางพื้นเหมือนกูดีกว่า
วางพื้นอ่ะไม่งั้นไม่นิ่ง
ลงยาก
อุ้ยเอ้ย
งั้นแหละ เข้าไปแทงเข้าไป
เฮ้ย ไอ้
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดเหรอ
เฮ้ยรอด เฮ้ยเจ๋งอ่ะสองคนแล้วไม่โดนอ่ะ
ลงเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ชัวร์
ไอ้สัตว์แล้วก็เคลี้ยงไปหายนิ้วตลอดเลย
โอเคดิวรอด โอเคครับต่อไปเป็นอู๊ดครับ
กู ไอ้สัตว์หลังกล้องนัดกันไว้ดีเลยเฮีย
นัดกันดีถามย้ำแม่ต่อไปเป็นป้องเหรอ
รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วอันนี้นะนี่นะ
ไปไหนยังไม่ได้จุด
ไอ้ป้องมันจะรีบไปไหนของมันวะ
ต้องมาจี้นี่
อุ้ยลึกจังอะ
นี่แหละรอดมาสองคนแล้วนะครับเหลือไอ้ป้องนะครับมาดูกันว่าไอ้ป้องจะรอดหรือไม่รอดนะครับตอนนี้
ตรงฉินเลย
เกือบโดนแล้ว
โอ้โหเฮ้ยป้องมึงไม่เอาไม้ออก
เชี่ย
เฮ้ยรถถังอยู่ไหนอะ เฮ้ยรถถังอยู่ไหน
เฮ้ยถังไปไหนแล้ววะมีเศษซากปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ไง
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยกระจายล้อเลยกระจายเลยเชื่อคุณนึกว่าจะให้จะเล่นนี่กันเนี่ยแบบว่าเอามือวางมือนะ เฮ้ยดูดิทุกคน
ไม่เหลือเลยเลย
กระจายหายไปเลยเหมือนโดนขโมยอ่ะเหมือนรถถังโดนขโมยอ่ะเอาใจเขาเอาไว้โดนขโมยอ่ะ
ใครเอารถถังไปไหน
อ่ะป้องไม่รอดครับหายไปหนึ่งคันแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งคันครับป้อง เมื่อกี้บอกป้องไปแล้วนะครับคนต่อไปใครดี
อูเด้ง
โอ้เชิญครับที่แท่นครับ
เมื่อกี้เหลืองอยู่
อันนี้
ไปปึ๊บ
มา โอเคนะครับได้แล้วนะครับ
ทำอะไร
ดู
อ๋อมึงรู้คนเดียวดิ
อยากรู้คนเดียวไอ้เหี้ย
โอเคนะครับโอ้ถ้าพร้อมแล้วอูจุดเลยนะครับจุดแล้วก็สูบไปเต็มปอดนะครับ
ไม่ใช่จุดแล้วก็ระเบิด
โอเค
เข้าไป
ไปอีก
ดันเข้าไปดันเข้าไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเจาะล็อกเลย เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
รอด
ไปแล้วอย่างเงี้ย
รอดแป๊บนึงนะเมื่อกี้มึงทำอะไร
มันกอดกับกอดไว้ อุดเลย ต่อไปสว่างใช่ไหมแต่รอดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเอานี้เลยเหรอ
นี่เลย
เฮ้ย
ไม่รู้
คนเดียวไอ้สัตว์
ไม่รู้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 อ้าวมึงเอามือวางดิ รู้อะไร
ไม่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้ดิ
ไอ้สัตว์พูดจังเลยไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยถีบหน้าให้
ไม่ก็คนมันไม่รู้อ่ะ โอเคนะ
โอเคเอานี้เลยนี่เลย
อยู่คุยอ่ะเอาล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 ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้
ด้วยว่ามันติดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันก็บอกแล้วไม่รู้ไม่รู้ อุ้ยไปเล่นแล้วว่ะ
เออพอเหอะว่ะ แม่งแรงเกิน
เอาป่ะ
ฉุบดีกว่า
เออดิบประกอบไป ไป
โอ้ยแรงแรงแรง
เย้
สวัสดีครับ ไม่ได้ อ้าวสปอนไม่รอด และคนต่อไปเป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันดีคนนั้นก็คือ
บิ๊กได้บิ๊ก
เฮ้ย ที่นัดกันเมื่อกี้กู
โอเคล้วงนะห้ามมองนะเอาสปอนตัวเองอย่างเดียวนะคู่ควักคู่ควักคู่ควัก ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วครับไม่มีใครโกงใครนะครับ
ไม่มี
โอ้ย
มึงรู้เหรอไงวะไม่ไอ้ที่โอ้ยอะไรรู้กันเหรอ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนบ้างไว้ข้างหน้าบ้าง
อ๋อแล้วกูจุดไง
ก็อยู่เนี่ย
อ๋อจะอยู่ฝั่งนี้
จุดแล้วพอมันระเบิดมันจะกระเด้งมาข้างหลังจะไม่โดนน้อง
ๆเอาเลยนะ
ติดแล้ว ที่โดนอีกแล้วอ่ะไอ้ที่แม่งโหดมากเลยว่ะ
เหมือนตอนนิวเคลียร์ยิงลงญี่ปุ่นเลยอ่ะ
มึงอยู่ใช่ไหม
อยู่
เออก่อฮิโรฮิอะไรอ่ะ
ฮิโรชิมา
อ่ะสรุปก็คือพี่มีนก็ไม่รอด ต่อไปเหลือคนสุดท้ายแล้วในรอบแรกนะ บิ๊กจัดการครับอุ้ยกูกลัวนะบิ๊กไม่เอาให้มันมีเปิดนะกูกลัวจริงว่ะ
อันนี้แหละเฮ้ยโอ้โหเสียน
ปัง
เฮ้ย
ปัง
เฮ้ย
ปัง
เฮ้ย
ไปเล่นได้แล้ว
ถ้าคลิปนี้นะถึง100,000ไลค์นะคลิปหน้าระเบิดเรือดำน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังเมื่อกี้ฉลับหน่อยนึง
ไม่ไปยืนตรงอื่นกันนะกูมันกลัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยว
อ๋อแต่แล้วปล่อยมือกูด้วยนะเฮียตอนระเบิดมาบิ๊กมึงนิ่งดิ โถ่ไอ้เฮียจุดเสร็จแล้วค่อยบอก
ไม่มันถือไม่ไหวมันหนัก
ดูตัวมันด้วยเฮีย
ถือทูไม่ไหวหนัก
เข้าอีกหน่อยออกจริงออกจริงเฮ้ย
เฮ้ยรอดแล้ว
โอ้ย
โอเคบิ๊กรอด สรุปกันบ้างรอบแรกมีใครโดนบ้าง
โอ้
1 2 3 คนโอเคครับผมขอเบิกสิ่งทำโทษครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอไม่ได้
อันนี้
จบแล้ว
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอไม่ได้
อันนี้
จบแล้ว
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันไกล
ไม่รู้จะไปไหนไอ้เหี้ย
จังไอ้เหี้ยแค่นิดหน่อยก็เอา
มาโอเคอันนี้คือบทลงโทษนะครับในนี้จะมีทหารต้องทำกายบริหารนิดนึง
โอ้
มาวัดดวงว่าจะได้ทำอะไร
ไอ้ของเหนื่อยเกลียดจังเลยกูเนี่ย
คนแรกก่อนป้อง
โอ้เปิดแผ่นแรกเลย
โอเค
เปิบอยากสูงต้องขยันอยากเก่งต้องขยันกระโดดสูง10 ครั้ง
โดดสูง10 ครั้งปฏิบัติสมบัติสั่งสมบัติสั่ง
โอ้อาหารปกป้องกระโดดสูง10 ครั้งปฏิบัติ
โอ้
ไม่ได้ไม่สูง
ขาลอยพื้น
1 2 3สูงแค่นี้
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าสูงเนี่ย
6 7 8
มึงข้ามน้ำทะเลไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
ขี้หมาหัวข้ามไม่ได้เลยโดนแค่นี้
ดอกนี้เลยดอกนี้เลย
ดอกใหญ่นะดอกเดียวนะ
สุดตอกสุดตอก
หนักเลยเยอะ
10โอ้
โอเค
ขอบคุณอีกไอ้สัตว์
ต่อไปเป็นบอลพร้อมไหมการบริหาร
พร้อม
อยู่ที่บ้านนี่ทำทุกวันเอานี้อันแรกดิคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ลุกนั่ง10 ครั้ง
ไปสั่งตัวเองสั่งตัวเองด้วย
สั่งตัวเองด้วยแล้วตอบตัวเองด้วยนะ
หัวหน้าตาบอลลูกนั่ง10 ครั้งปฏิบัติเข้าใจแล้วครับนับด้วย1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4แต่แล้วครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้มา present งานอาจารย์นะห้องลุกนั่ง10 ครั้ง
ไป
ขึ้นสุดลงสุดนะ
1 2
สุดอีก
3
สุดอีก
เอาตูดชนพื้น
เฮ้ย
อ๋อลุกนั่ง
กูเก็ตแล้ว
ลุกนั่ง
ห้าแล้วห้าแล้ว
โอ้โห
อันนี้นั่งลุกอันนี้นั่งลุกไม่ให้ลุกนั่งนั่งลุกนั่งลุก
ตกลงคืออะไรยังไง
ทำเหมือนเมื่อกี้แหละ
นี่แหละ6แล้ว
แต่มันคือนั่งนั่งลุกนั่งลุก
7
ถูกไหม
ถ้าจะมือข้ามพื้น
ยืนยืนก่อนยืนเป็นแปดยืนเป็นแปด
มึงไปจบกรมไหนกันมาวะมึงเรียนลูกเสือค่ายไหนมา
ตกกลมกับมึงนั่นแหละ
9
เนี่ยเขาเรียกว่าสุดจริง
ลุกนั่งสุดมันนั่งอย่างนี้เหรอวะ
ลุกนั่งอ่ะไม่ใช่ยองๆนั่งยองยอง
ไอ้นี่เขาเรียกหยองหยอง
ครบแล้ว
โอเค ต่อไปพี่บิน
เอาไปนี้
เต้น twerk ลีลาสุดฮิตที่ช่วยบริหารร่างกายได้อย่างสุดปังเต้น20 วิ
ไป
กูจะ work ไม่เป็น
ไป
20 วิ
20 วิ 1 2
อันนี้มันย่องเอว
ไม่นับไม่นับ
กูทำไม่ได้
นี่
เออ มึงฝึกมากี่เดือนทำให้เป็นเนี่ยกลมนี้
เอ้ยอยู่หมู่ 8 อะทำไม่เป็นได้ไงวะ
ทำไม่ได้จริงๆ ทำไม่ได้อ่ะโอ้ยเย้ย
ไป20 วิ
หนึ่งเออแน่นแน่นแน่น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กดลึกๆกดลึกๆ เน้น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 
11 12 เน้นๆ 13 14 15 6 7 8 9 20
เนี่ยกูบอกว่า20
เยี่ยน้องนะ
ครั้งก็20 ครั้ง มึงนับคือ20 ครั้งไม่ใช่20 วิ โอเคและนี่คือการเล่นครั้งแรกเดี๋ยวจะเล่นรอบ2กันแต่ทุกคนอย่าลืมกันนะครับผมว่า World of Tank PC เป็นเกมที่สนุกมากพวกเราเล่นกันแล้วก็ติดกันมากเลยนะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีเกมนี้ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์อยู่ล่างโหลดตอนนี้บอกไปเลยว่าเขาแจก promo code ด้วยเพียงพิมพ์เข้าไปให้คำว่า TANKTASTIC ก็จะมีไอเทมแจกฟรีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขึ้นดูครับผมแต่ โอเคไปดูรอบ2กัน โอเคครับแล้วมารอบ2กันเดี๋ยวมาหาคนแรกกันแต่คนอื่นใครเหลือกี่อันมั่ง
2
2 2
1 1
2
1มึงอะไร
มึงคนต่อไปมึงแล้ว
นี่มันจะเป็นแม่เลยสัตว์
2 2 2มาหาคนแรกกันอันนี้เอาแบบว่าจริงจัง คนแรก ไป
ครับ
ไป ไป ไป
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องจบ
เอาละเอาละ โอ้ย
พี่เป๋
มึงไม่หยิบให้มันหน่อยวะ
พี่เป๋รอผมก็ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเขย่าดิ
อดหูรอเลย
เอาละ
อ่ะรอบนี้ไม้สั้นขึ้นเหรอ
เพราะว่าอันนี้มันวิ่งได้อยู่ เอาละ
ถ้าพร้อมแล้วเลย
นี่มันโดนหลังเลยกินได้หมดเลยเหรอแม่งกับ
เฮียทำไมอันนี้มันแรงจังวะ
พี่ไม่ได้เนี่ยชีวิตเราเล่นอย่างนี้ได้ไงวะ
เยื่อบุในสมองหูนี่จะแตกนะเว้ย
แก้วหู
เยื่อบุ
เยื่อบุในสมอง
มันแรงจังวะ
แรงเกิน
ใครเป็นคนคิดว่าลูกบอลเนี่ย
กระเทียมไหมเห็นเป็นกระเทียมไหม
ปลาเขาดังหรือไม่ดังเนี่ย
แปะแปะสรุปกูไม่รอด มาครับผมคนต่อไปเป็นใครดี
ใช่บอล
บอลเลยหยิบมาเลยนะหยิบมาแล้วก็จุดเองนะเอาไปเลยที่เองที่ถือแล้วทำเองเลยเฮ้ยแต่เราที่หน่อยไหม นิดนึงนะนิดนึงนะตีวงตีวงนะ
โอ้ยเอาจริงดิ
ตีวงตีวงแล้วก็ตีวงไปด้วย
โอเค
เพิ่มความดุดันนิดนึงได้แค่หันหลังนะ บอล
เห็นแล้ว
รอดรอดรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เอาไปดู
รอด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 แล้วรอดแล้ว
บอลรอดไป โอเคผมฝนตกแล้วนะครับผมคนต่อไปใคร
เดี๋ยว
ฝนมันจะตก
ก็บอกอยู่
เลือกเลยแล้ว
ปึ๊บนั่นแหละ
นั่นแหละโอ้ เร็วงานเร็วเลย
เอาเลยนะ
ไม่มีใครรู้เรื่องนะ
เดี๋ยว
โอุ้ยอะไรยังปงเป้งอะไรเมื่อกี้เนี่ยนี่อะไรเป้งเป้งวะ
น่าจะโดนกล่องกล้องเบะ
กล่องกล้อง โดนกล่องกล้องกล้องอ่ะ
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าวะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
มึงไปหาเจอได้ยังไงมึงไปหาหมอกันเลย อ้าวไอ้ดิวโดนไปรอด ต่อไปใครดี
กูเอง
อ่ะให้มีนไปเลยควักมาเลยครับทุกความรวดเร็ว
ปั๊บไปซ้าย
ไม่เคยรอดเลย
โอ้ยชีวิตคน
ตาสองตายกันหมด
ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะฮะ
บางทีมันก็เครียดเลย
เออวันนี้เนี่ยกระจายห่างหมดแล้วเนี่ย
เฮียแล้วเป็นเฮียไม่รอดทั้งสองตาเลย
เออโอ้ยชีวิตไอ้เหี้ยมันเจออะไรอย่างงี้วะ
เลิกเล่นดีกว่ามั้ง
ไปเล่นในเกมไม่สนุกกว่านี้นะ
ใช่
ไอ้สรุปพี่เมนไม่รอด โอเคครับไปดูคนต่อไปใครเอ่ย
โอ้อ้าวเยอะ
เอาเลยเอาเลยไปเดี๋ยวฝนตกแล้วทุกคนเอาเลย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 เลือกมาแล้ว
อย่าวางเยี่ย
ฝนมองเม็ด ยัง มองเม็ด ยัง
ใจด้วย
โอ้ยไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
เป็นที่อะไรต้องไปโยนใส่เหี้ยดูวะ
ใครดีครับคนต่อไป เอาไปแล้วเอาไปแล้ว มาไปเลยไป
เอานะ
ไป
เฮ้ยปองรอดแล้ว
แม่งมากระดวงจริงเนี่ยป้อง
เออ
ต่อไปคนสุดท้ายครับมาเฮ้ยก่อนนะ
จบสิไอ้สัตว์
ตอนนี้ขอเป็นรถสองคันซ้อนกัน
เออนี่ไป
ไม่รู้อ่ะ รถสองคันซ้อนกันนะครับผมไม่รู้นะว่าในนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะ ไม่รู้มันจะระเบิดหรือเปล่านะไม่รู้นะมีเปล่านะ ทุกคนต้องความใจกันนะไป
เลือกเองกับมือ
ลมพร้อม
ว้าว โอ้ยนี่ ใจเกิน
สองลำก็ไม่เหลือไอ้เหี้ย สองลำก็ไม่เหลือ
สองลำก็หายหมดกี่ลำกี่ลำก็หายหมดตะกล้องจะตายหาอยู่แล้วไหนถอดได้ถอดได้ถอดได้ตะกล้องจะตายหากันอยู่แล้วดิ
เต้น
ไม่ไหวกันแล้ว ดูเหลือแค่นี้ชั้นบนน่ะ จริง
เหลือแค่แบบกระดองเต่า
ใช่อุ้ยมันแรงมากทุกคนคือไอเนี่ยไอระเบิดเนี่ยโอ้โหนะ
แรงเลย
อย่าไปเล่นกันสิมาอ้าวโอเคแล้วผมทั้งหมดทั้งมวลมีใครไม่รอดบ้างยกมือขึ้น3 คน
มึงไม่รอด
โอเคมาเสี่ยงดวงกันครับผมรอดนะครับใครที่ไม่รอด
ไปคนแรกมา การ์ดเสี่ยงดวงใบนี้อับดุลรู้อับดุลเห็นอับดุลช่วยได้ถ้าพุ่งหลัง5 ครั้ง
ทำยังไงวะหลังคืออะไรวะ
กระโดดแล้ว อุ้ยขึ้นมานับหนึ่ง
มาพุ่งหลัง5 ครั้งฟังนะครับท่านนายพล
เจ้าทำอะไรผิดมา
ยาวยา
มึงเอาไอ้เหี้ยอยู่ดีจะสั่งให้มึงทำโทษได้ไงสัตว์บ้าอำนาจอย่างเงี้ยต้องมี story
1 2 3
แล้วก็ขึ้นมายืนเลยนะ หนึ่ง
อุ้ยอามันสะดวกจังวะ
สอง ไอ้เหี้ยตัวลอยเลย
ยังเบาอ่ะ
สามโอ้ สี่ โอ้
หินตามมือ
เรียบร้อย
เอาไป
คุณซวยแล้วดวงไม่ดีวิดพื้น5 ครั้งห้ามยิ้ม
โอ้ย
ห้ามยิ้มห้ามยิ้มด้วย
วิดพื้นเขายิ้มกันเหรอวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เห็นมุมกล้องข้างบนด้วย เอาหน้าขึ้นมา
อ่ะ
ระหว่างนี้ห้ามยิ้มนะ
ห้ามยิ้ม
ห้ามยิ้มนะ ต้องขืนตลอดเวลา
กูสามคนดูอ่ะมุมเนี้ย
แอบยิ้มหรือเปล่าเนี่ย
ยิ้มไม่ขึ้นมาค่อยยิ้ม
เมื่อกี้เขายิ้มบ้างคือใครเห็นไหมเขายิ้มบ้าง ไม่มียิ้มใช่ไหมเขาไปใคร
ต่อไปใคร
ทำท่าแพลงค้างไว้20 วินาที
วิดพื้นท่าเตรียมแบบใช้นี้
แต่มันเจ็บขาเปล่าเจ็บขาเปล่า
ขาเปล่าใช้หน้าท้องใช้หน้าท้อง
ยืนแผงก็ได้ยืนแผงก็ได้
นะครับ
กูต้องเก่งหน้าท้อง
เก่งต้องเก่ง
1 2 3
การมาท้องต้องแข็ง
4 5 6
ทำท่าเหี้ย
8 9 10 11
20
12
ไปน้ำมัน
เฮ้ยจริงเหรอ
3
เหนื่อยจังเลยไม่ขนาดนั้นเลยวะ
มึงไม่ต้องเก่ง
7 8 9 20
เอาแล้วพอได้
เฮ้ยไหนหมอไหนหมอ
ไหนบอก
จะแกล้งแม่งพร้อมจะให้แกล้งทำไมใคร
บิ๊ก
บิ๊กกี้
นักรบย่อมมีบาดแผลแทงปลาไหล10 ครั้ง
โอ้ย
แทงปลาไหลไงวะ
แทงไหน
นี่ไง
ตูดต้องมาเอวต้องมานะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
จริงเหรอวะเนี่ย
มุมไหนวะเนี่ย
แทงแรงแทงแรง
ตรงนี้ก็มีปลา
โอ้ไอ้เหี้ย
1
2 6 7 8 9 10 แท็กมาไหล
โอเคจบทุกคนเลยครับผม โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเกมที่เราคิดกันมาบอกไว้เลยว่าไปเล่นเกมในคอมพิวเตอร์สนุกกว่านี้อีก
ใช่
นั่นก็คือ World of Tanks PC นะครับผมก่อนที่ฝนจะตกใครยังไม่เคยเล่น World of Tanks PC โหลดได้แล้วทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว
ครับ
กดเข้าโหลดได้เลยแล้วบอกไว้เลยว่าโหลดช่วงนี้นะครับผมเขามี
ครับ
promo code แจกกันด้วยเพียงคุณพิมพ์คำว่า TANKTASTIC เราก็จะมีไอเทมแถมฟรีเยอะแยะแจกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวให้ดูครับผมนี่เลยตามนี้เลย
ครับ
โอเคไปเล่นกันดูได้นะครับผมเกมสนุกมากๆไม่ต้องมาอันตรายแบบนี้ด้วยนะครับผมดูเราอย่าเอาไปทำตามแล้วกัน
ใช่
นะครับผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ให้โอน่าด้วยครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะให้ไปดูเกมกันว่าตัวเกมเป็นยังไง ไปดูครับผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปดูเกมมาเลย
ไม่ต้องขอพรจากดวงจันทร์เพื่อให้ฉันได้มีชีวิตขอแค่มีเธออยู่ข้างกายให้เราได้ใกล้ชิดแล้วมันไม่ผิดที่เราเกิดมาต่างมิติแค่ฉันมีสิทธิ์จะรักเขาไม่ต้องการอะไรอีก